สวัสดีค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะพี่น้อง ปลาไหลเนาะจ้ะพี่น้อง เอียนใหญ่จ้ะพี่น้องเอ้ย
มาพบกับ Rodjanee อีสานชาแนลอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องมาอ่อมเอียนเนาะจ้ะ อ่อมปลาไหล แซ่บๆขมๆเลยจ้ะพี่น้อง โตใหญ่ๆเลยจ้า เราก็สิมาล้างก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง เราก็สิมาล้างน้ำก่อนเนาะจ้า ให้เลือดมันออกก่อนจ้า ล้างหลายน้ำอยู่จ้า ต่อไปเราก็สิมาคั่วเนาะจ้ะพี่น้อง เราก็สิเอาไส้กับตับมันออกเนาะจ้า มันก็สิเป็นแบบนี้เนาะจ้า เราคั่วเอาอันนี้ออก ปาดออกแล้วก็เฮ็ดเป็นชิ้นๆเนาะจ้า นี่ก็คือไส้มันกับตับเนาะจ้า คั่วแล้วแล้วต่อไปเราก็สิไปทำความสะอาดเนาะจ้ะพี่น้อง เราก็สิล้างเลือดล้างหยังมันออกก่อนเนาะจ้า เราก็สิมาตัดตอนเนาะจ้ะพี่น้อง เอาตอนพอดีที่เรามักล่ะจ้า เราก็สิเก็บไปล้างทำความสะอาดอีกคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง ล้างให้เลือดมันออกจ้า ล้างเรียบร้อยเนาะจ้า ต่อไปเราก็สิทำการอ่อมเนาะจ้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า ตอนใหญ่ๆเลยจ้า นี่ก็คือผักของเราเนาะจ้า เราก็สิไปอ่อมไปแกงใส่เอี่ยนใส่ปลาไหลของเราจ้า นี่ก็คือผักสะไลหรือผักมะระเนาะจ้า นี่ก็ใบชะพลูหรือผักนางเลิศเนาะจ้า ตัวนี้ก็ผักอีตู่ แมงลัก ผักหอม แล้วก็บักแข้งเนาะจ้า นี่แหละผักของเราเนาะจ้า เป็นตาแซ่บบ่คะ ใส่ผักหลายๆขมๆแซ่บๆนัวๆเลยจ้า เราก็สิมาคั่วข้าวตำใส่เนาะจ้า เพื่อสิให้กลิ่นมันหอม แล้วก็ข้นๆเนาะจ้าพี่น้อง นี่ก็สิเป็นเครื่องของเราเนาะจ้า นี่ผักสิงไคกับหัวข่าเนาะจ้า ดับกลิ่นดับคาวเนาะจ้าพี่น้อง นี่เครื่องของเราหัวหอม กระเทียม พริก ใบมะกรูด ผักสิงไค หอมๆเลยจ้าพี่น้อง ข่านำเนาะจ้า เราก็สิมาตำจ้าพี่น้อง ตำให้มันเข้ากันให้มันแหลกเนาะจ้า จากนั้นเราก็สิมาคั่วจ้าพี่น้อง มาคั่วใส่เครื่องเนาะจ้า นี่ตอนเอียนของเราเนาะจ้า ไฟกำลังร้อนร้อนเลยจ้า กำลังอายทวนๆเนาะจ้าพี่น้อง
เนี่ยสุกจักหน่อย
เราก็สิคนเข้ากันเนาะจ้ะพี่น้อง เราก็สิคั่วจนกว่ามันก็สิหดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไฟกำลังอายขึ้นแล้วจ้ะพี่น้อง เราก็คั่วจนเนื้อมันสุกแบบบ่มีเลือดเลยเนาะจ้ะ
ใหญ่
ให้มันแห้งเนาะจ้า ก็เริ่มหดเริ่มแห้งแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนื้อก็สิบ่มีสีเลือดแล้วเนาะจ้า
เอาละ พอประมาณแล้ว น้ำใส่
เริ่มหอมเริ่มกลิ่นแล้วจ้า ส่งกลิ่น เราก็เติมน้ำลงไปจ้ะพี่น้อง เติมน้ำพอประมาณจ้า แล้วแต่เรามักน้อยมักหลายเนาะจ้า
มักน้ำร้ายเอาใส่อีก ใส่หยกจักน้อยหนึ่ง
มันสามการเปื่อย
ครึ่งโจก
เราก็สิใส่ข้าวคั่วลงไปเนาะพี่น้อง ที่เราตำแล้วหอมหอมใหม่ใหม่น่ะจ้า
ปิดกดไปก่อน
เราก็สิปิดฝาหม้อไว้เนาะจ้า เพื่อให้มันร้อนมันเดือดเนาะจ้า ก็เริ่มฟดเริ่มเดือดแล้วเนาะจ้าพี่น้อง ใช้เวลาโดนอยู่จ้า เพราะว่ามันตัวใหญ่เนาะจ้า แล้วก็สิให้มันเปื่อยให้มันสุก
เปิดได้
ต่อไปเราก็สิมาปรุงกันเนาะจ้าพี่น้อง เราก็จะใส่ปลาร้าเนาะจ้าพี่น้อง ปลาร้าหอมหอมเลยจ้า
ใส่ก่อนใส่เกลือไปเลยทีนึง
แล้วก็ผงนัวเนาะจ้า ชูรสใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายจ้า
ผงนัวเนาะ น้อยนึง
แล้วก็ รสดีเนาะจ้าพี่น้อง คน
จักหน่อย
แล้วก็คนให้เข้ากันเนาะจ้า โอ้ย หอมแรงหอมคักจ้าพี่น้อง เราก็ท่าเนื้อมันเปื่อยจั่งสิได้ใส่ผักเนาะจ้า
จั่งใส่ผักติ
นี่ค่ะพี่น้อง
ปิดฝา
เราก็จะปิดฝาไว้เหมือนเดิมเนาะค่ะ ได้ที่แล้วเนาะค่ะ ได้ที่แล้วเราก็ใส่ผักลงไปเด้อค่ะ ผักที่เราเตรียมไว้นั่นล่ะจ้า
ผักแบบบ่ <laughs> บ่ปาดเลย
เปื่อยอยู่ดอก เอาละ
ใส่ผักเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง เราก็ปิดฝาหม้อไว้เนาะจ้าท่าให้ผักเปื่อยแล้วก็ชิมเบิ่ง
ชิมเบิ่ง นัวบ่นัว
มันได้รสชาติเราก็ปรุงเนาะจ้า เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง น่าอร่อยบ่คะ ได้ที่แล้วค่ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อค่ะ อ่อมเอี่ยน อ่อมปลาไหลเนาะจ้า แซ่บๆนัวๆเลยจ้า ฝากติดตาม Rodjanee อีสานชาแนลแหน่เด้อจ้า กดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ